ดวงจันทร์มาแล้วคูณมารวมกันโอ้โหโบบาครับผม324ทุกคน เอาเฮ้ยคูณ8ไปดอกนี้โอ้โห 1,900เฮ้ย ไอ้เชี่ย ก็มาดิครับทุกคน โอ้โหสุดจะจัดกันเลยทีเดียว อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง SK นะครับทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Sun and Moon นั่นเองนะครับจะมาเล่นให้เพื่อนดูนะครับในทุน65 บาทแล้วกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำกำไรได้ไหมครับกับเกมนี้นะฮะแต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมา ปรับ bet ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ bet 8 บาทก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าวันนี้เอาทุนมาน้อยนะฮะแล้วจังหวะนี้คูณลงกันโอ้โหเชี่ยเปิดแรกของวันนี้ทุกคน ไอ้เชี่ยแล้ว free game ว่ายังไงไม่ลงนะครับแต่ยังไงดอกนี้ว่ายังไงครับผม86 บาทโอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้าแล้ว scatter มาเฮ้ย เวอร์ เฮ้ย มาโคตรเร็วนะครับ เอาดิเปิดแรกว่ายังไงเคด้วยไปดอกนี้64 บาทครับผมโอ้โหเปิดแรกที่สวยมากเลยนะครับทุกคนนะ มาดิ ยังไง บาป แล้วดอกนี้คูณมารวมกันโอ้โหโบบา307 บาท เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เชี่ย เฮ้ย307 บาทนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ยังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้โหไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ มาดิครับดอกนี้คูณมารวมกันโอ้โหโบบา204 บาทครับเพื่อน โอ้โห ไอ้เย็ดแม่โคตรโหดเลยนะครับ อุ๊ยแล้วโลกมาดิ288เพื่อน โอ้โหแตกรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเกมนี้นะ แม่โคตรสุดนะครับโคตรเฮงโคตรปังกันเลยนะครับ โอ้โหเงินรางวัลไม่กล้านะครับ288 บาทนั่นเพื่อนนะสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคน รอบสุดท้ายนะครับยังไง โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับฟรีเกมแรกของวันนี้นะครับทุกคนนะ ก็ได้มาทั้งหมด864 บาทนะครับ ไปมีทุนแล้วก็เพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ จัดไปเต็มระบบครับผมแล้วดอกนี้คูณ2ไปที่960ไอ้เชี่ย โอ้โห มายังไงครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมาดิ โอ้โหผมเลยอย่างชอบเลยนะทุกคน bet 40นะครับเพื่อนคูณ2ไปดิ ไป กันต่อเลยแล้วกัน ดวงจันทร์มาแล้วคูณมารวมกันโอ้โหโบบาครับผม324ทุกคน เอาเฮ้ยคูณ8ไปดอกนี้โอ้โห 1,900เฮ้ย ไอ้เชี่ย ก็มาดิครับทุกคน โอ้โหสุดจะจัดกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหเงินรางวัลไม่กล้าไปแล้วนะครับเพื่อนนะ ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย โบโอ้โหทุกคน 2,600 คุ้มแล้วนะวันนี้ทุน65ดูกำไรดิทุกคน 4,500 นะครับ โอ้โหของดีจริงนะครับ มาอีกดีคูณมารวมกันโอ้โหโบบาอีก350ทุกคนคิว โอ้โหอีก480โอ้โหเย็ดแค่ กดเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ เล่นเพียงเบ็ด40เท่านั้นนะครับทุกคนนะ เรามีกำไรเราก็ยัดเบ็ดหนักไปเลยนะครับ มาแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับฟรีเกมรอบที่2จะเข้าหรือเปล่านะครับมาดูกันเพื่อน เฮ้ย วายมาแทนหรือเปล่าเนี่ย ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนก็มาดิครับแล้วยังไงตัวที่4มีไหม เฮ้ยยังไง โอ้โหมาเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกรอบเลยแล้วกันนะครับฟรีเกม10ฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าจบฟรีเกมนี้ผมขอเลิกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากำไรโคตรเยอะแล้วอ้าวเฮ้ยฟรีในฟรีอีกทุกคน เวอร์ ไอ้เชี่ย มายังไงครับเนี่ย โอ้โหบวกไปอีก10 free spin นะครับรวมเป็น19 free spin ไปแล้วนะครับตอนนี้นะ ยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้นะครับชิวๆชิวๆไปดิ780โอ้โหเอาอีกแล้วนะ จะแตกโหดไปไหนเพื่อนเฮ้ย scatter ด้านบนไอ้เชี่ย มาอีก10 free spin โอ้โห โอ้โห27 free spin นะครับ แม่ เอาละมีลุ้นนะครับแตกหมื่นแตกแสนแน่นอนนะครับ <laughs> มา เฮ้ยแต่ทำไมเงียบๆหวะ ทำไมเงียบๆหวะได้แค่ตัวคูณ มาแล้วดอกนี้คูณ38ไปโบบะ 1,672 บาทครับท่านผู้ชม โอ้ย เอาว่ะ กดเลยแล้วกันนะครับรัวๆเหลือตั้ง21 free spin นะครับเพื่อนนะ โอ้โหเวรกรรมเวรกรรมนะครับ มาดิพระอาทิตย์กับดวงจันทร์นะครับคนละ2ดอกนะครับเพื่อนนะ มา ฝั่งพระอาทิตย์นะคูณอันนี้ไปแล้วนะทุกคน32นะฝั่งดวงจันทร์คูณ24นะครับไม่อยากจะคิดเวลามันมารวมกันเลยนะครับ โหแน่นอนนะถ้ายิ่งตัวแพงเข้านี่บอกเลยนะโบบะเลยกันเลยเอ้ยโบบะกันเลยทีเดียวนะครับ ดอกนี้เอาไปอีก680ครับเพื่อนมาดิ โอ้โหบวก 9,000 ไปแล้วนะครับจะแตก 10,000 แล้วนะครับตอนนี้11 free spin สุดท้ายนะครับ มาดิดอกนี้คูณ32ไปครับผมเบาๆ 1,280 โอ้โห ยอมเขาเลยนะครับเกมนี้นะครับ แม่ แตกได้ใจจริงๆนะทุกคนนะ เล่นรอบไหนก็แตกนะครับไม่มีเกลือเลยนะครับแต่บางทีก็แดกเหมือนกันนะทุกคนนะ มาดิดอกนี้โบบา 2,300 ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยคิวโอ้โห 3,040 กดไปดิ โอ้โหยิ่งคูณเยอะยิ่งดีเพื่อน แม่คุ้มๆกันไปเลยนะ 20,000 ถึงหรือเปล่าวะเนี่ย 20,000 ถึงหรือเปล่าอีกแค่3หมุนสุดท้ายนะครับเพื่อนนะแล้วเคด้วยกูมา 1,472 ครับทุกคน โอ้โห เอาอีกแล้วนะครับ อุ้ย แล้วหนึ่ง free spin สุดท้ายยังไง โอเค ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูยอดรวมกันเลยนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะทุกคน ดูดิ ไอ้เหี้ย 12,000 นะครับ อ่ะโอเค เอาเป็นว่าเราก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ คุ้มๆกันแล้วนะวันนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นใหม่ละกันนะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันนะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ